ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าธัมมราชาสูตร สูตรที่ว่าในเรื่อง ธรรมะของพระเจ้าจักรพรรดิ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชา ย่อมไม่ทรงให้จาก ที่ไม่ใช่ของพระราชาหมุนไป เมื่อ พระผู้มีพระภาค ตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นราชาของ พระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ผู้เป็น ธรรมราชา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าธรรม เป็นราชาของพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาแล้วตรัสต่อไปว่า พระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาในโลกนี้ ทรงอาศัยธรรมนั้น สักการะธรรมเคารพธรรม นอบน้อมธรรมเชิดชูธรรม ยกย่องธรรม มีธรรมเป็นใหญ่ ทรงจัดการรักษา ป้องกันและคุ้มครองชนภายในโดยธรรม อีกประการหนึ่งพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชา มีธรรมเป็นใหญ่ ทรงจัดการรักษาป้องกันและคุ้มครองพวกกษัตริย์ทั้งหลายตามเสด็จกำลังพลพราหมณ์ กระหบดีชาวนิคมชาวชนบทสมณพราหมณ์ สัตว์จำพวกเนื้อและนก โดยธรรม พระเจ้าจักรพรรดินั่นแลผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชา มีธรรมเป็นใหญ่ ครั้นทรงจัดการรักษาป้องกันและคุ้มครองโดยธรรมแล้ว จึงให้จากหมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันใครๆที่เป็นมนุษย์เป็นข้าศึก และเป็นสัตว์ผู้มีชีวิต ให้หมุน กลับไม่ได้ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกาธิบายพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามหน้าที่สองร้อยสิบสี่ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ประดับปัญญาบารมี ในการฟังเพราะการฟังคือการทำให้เราได้มีปัญญาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เจริญพร